สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง มาพบกับ มาครบล่างเก้าชุดนะครับ เก้าชุดพารวย วัดดวงกันไปครับ เก้าชุดพารวยบนก็อยู่ที่ช่องอาจารย์แอดคารามาย ส่วนเก้าชุดพารวยล่างนี่อยู่ช่องอาจารย์แอดหวยรัดลาวนอยนะครับ ชอบบนชอบล่าง อย่างใดอย่างหนึ่งก็เลือกกันไปครับหรือจะชอบทั้งสองแบบ จะตัดเหลือสักกี่ชุด ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ก่อนนะครับเพราะอาจารย์ก็ไม่ได้เป็นคน จับหวยเองนะ คนอื่นก็ขึ้นไปจับกันแขกรับเชิญ อาจารย์ไม่ได้เป็นแขกรับเชิญ อาจารย์แค่คำนวณ ทำนายว่า เลขจะออกตามนี้หรือเปล่าเท่านั้นนะ โอเคครับ นี่คือข้าวชุดพารวย ดูหลักสิบก่อน หลักสิบนี่ห้าศูนย์หนึ่งออกศูนย์หก หลักหน่วยศูนย์สามหกนะออกศูนย์หกนะ หลักสิบก็ห้าศูนย์หนึ่งหลักหน่วยสองห้าแปด ออกศูนย์สอง หลักสิบเก้าสี่ห้าหลักหน่วยสองห้าแปดออกเก้าสอง งวดที่สี่หลักสิบหกหนึ่งสองหลักหน่วยห้าแปดหนึ่งออกหกหนึ่ง งวดที่ห้า หลักสิบห้าศูนย์หนึ่งหลักหน่วยเจ็ดศูนย์สาม หกห้าสาม งวดที่หกหลักสิบห้าศูนย์หนึ่งหลักหน่วยแปดหนึ่งสี่ หกหนึ่งสี่ งวดที่เจ็ดหลักสิบแปดสามสี่หลักหน่วยหกเก้าสอง หกสี่สอง งวดที่แปดหลักสิบสามแปดเก้าหลักหน่วยเจ็ดศูนย์สาม หกแปดสาม งวดที่เก้าหลักสิบหนึ่งหกเจ็ดหลักหน่วยห้าแปดหนึ่ง This is ดาวไทย lottery by the left T down by the right F down Cash pair for you nine set งวดที่สิบสี่เก้าศูนย์ T down four nine zero F down หน่วยล่างสองห้าแปด two five eight Cash pair จับชุดเก้าชุดนะครับ แพ้ดาว ไทยลอตโต้ เก้าชุดปลาลวยล่างนะมีสี่สองสี่ห้าสี่แปด เก้าสองเก้าห้าเก้าแปดศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์แปด นะครับ ชอบชุดไหนชอบแบบไหนบนหรือล่าง ก็จัดกันไปนะครับ ทำเพื่อแจกกับ ท่านที่ไม่มีค่าสมาชิก เล็กๆน้อยๆและสำหรับคนที่หลุดจาก สมาชิกจากห้อง วี ไอ พี นะครับ ก็มาดูตรงนี้ต่อก็ได้ครับอาจารย์ให้บางงวดเท่านั้นนะ ฟังได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ ชัดเจนไหมครับเสียง ภาพ ล่างสี่สองสี่ห้าสี่แปดเก้าสองเก้าห้าเก้าแปด ศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์แปดแพ้ ดาว โอเคนะครับมองเห็นหลักสิบมองเห็นหลักหน่วย มองเห็นคู่แล้ว โอเคครับ ขอให้ทุกคนโชคดีวันนี้นะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยครับ